ป้ายดีๆนะครับถือพระบรมฉายาลักษณ์ดีๆครับ
โอ้ผมวิราชไทย
กษัตริย์ไทยไตรลงธงไทยแดงคือชาติสีขาวศาสนา น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระมหากษัตริย์ไทย
พี่ครับที่ได้มาเดินรณรงค์ปกป้องสถาบันวันนี้มีใครมีอะไรชักชวนมาเปล่าครับ
มาด้วยความเต็มใจค่ะ ไม่มีใครชวนค่ะด้วยความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
เกี่ยวข้องกับการเมืองเปล่าครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะ
มาด้วยใจจริงๆนะครับ
มาด้วยใจจริงค่ะมาด้วยใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ